สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มาหาดู
มันจะเป็นเป็นริ้วอย่างเงี้ย เดิมๆแต่ผมไม่ได้นี่เลยไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวพ่นเนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะร่อนแล้ว ผมก็เคาะออกแล้วเอาค้อนเคาะออกแล้ว
ถุงลมเพลาเดียว
เอาเดียวครับ แต่ต้นมามันสวยไงมันสุดเนี่ย ตั้งแต่ต้นมา
อืม
เรียงแปะมีแค่ช่วงเผาท้ายเนี่ยแหละ
ถ้าเกิดขยับช่วงล้อเนาะ สวยเลย เหมือนขยับแล้วก็
ต้องไปรื้อร้านยิงยิงก็สวยแต่ไม่ได้ทำมานานครับยิง
เก็บใหม่ ใช่
เมื่อก่อนมันมีคนมารับยิงอยู่ตอนหลังไม่ได้ติดต่อไม่ได้ขายดิบๆอย่างเดียวเลย
แปดน็อต แปดน็อตครับ แปดน็อตเพลาเดียว ห้าสิบห้าครับ ห้าสิบห้าครับ อี สิบสามครับ เครื่องรื้อออกแล้วครับ เช็คหัวฉีด เช็คอะไรให้หมด เปลี่ยนหัวฉีดให้ใหม่ครับ ดูคัสซีครับ อันนี้รอยกเครื่องใส่นะครับ เช็คเปลี่ยนหัวฉีดตั้งวาล์วตั้งอะไรใหม่ เครื่อง ดูกันครับ ใครหาด่วนๆ ราคาแบบ น่าสนมากครับ ภายในครับ มีหม้ออะไรนี่ อันนี้เกอะไรนี่ ตัวนี้เป็นสิบล้อครับ อี สิบสาม ครับ เครื่องยนต์ อี สิบสาม ซี สามร้อยแปดสิบ แรงม้า อืม เกียร์ออโต้หรือเปล่าเนี่ย กำลังประกอบครับ ประกอบยังไม่เสร็จครับ เบาะประตูมีม่านครบชุด สิบสองล้อนะครับ หายากมากครับ ที่นี่หายากมากๆ
ให้เขามาดูดีกว่าให้เขาวิ่งมาดีกว่า
ถ้าสิบสองล้อต้องชายใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดนะ กันชนน่าจะเป็นตัวนั้นนะ กันชนเลส เพลาเดียวถุงลมหลัง ไม่ใช่แหนบครับ อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ยิงทรายนะครับ แต่เข้าจริงๆปลายนี้ก็ต้องตัดนะ เบรกแห้งนะครับ เบรกแห้ง หัวเก่งครับ ไม่ผุครับ ก็ดูนะครับตามสภาพ ราคา ห้าสิบห้า นะครับ นี่ ดูซุ้มล้อ ดูขอบ ส่วนมากถ้าจะผุก็จะมีช่วงนี้ครับ ที่ ที่ ที่เห็นส่วนมากจะผุ เดี๋ยวปั๊บเกียร์ออโต้ ออโต้เหรอ ออโต้ธรรมดาตัวไหนครับ
ขายเท่ากันนะ
เท่ากัน
เปลี่ยนให้ด้วย
เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนคันสายไง
อ๋อ
เปลี่ยนคันเกียร์กับเกียร์ มันแพงพอกันแล้วตอนนี้ออโต้แพงกว่าเกียร์ธรรมดาไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้
มันไปแปลงได้ไง
แบบไหนมันน่าเล่น
ก็ออโต้มันรอบมันดีอ่ะมันได้สิบรอบสองอ่ะ พี่กิ๊กฟังเกียร์ท้ายมันออกเท่าไหร่นะ ออโต้สิบรอบสองออกเท่าไหร่นะหนึ่งจุดเท่าไหร่ สี่หรือหก ออกหนึ่งจุดสี่มันเท่าอีตันเลยไงออโต้อ่ะเขาก็เลยเอาไปแปลงฝากัน
อืม แปลงฝาแล้วยิงยังไงยิงเหมือนในหลงเลยเหรอ แพงไหมค่าแปลง
ไม่รู้แล้วแต่สำนักอะ
ที่นี่ที่นี่รับไหม
ตอบไม่ได้ ยังไม่รับมี
อาจารย์ไม่รับเลยอ่ะ
มีอุดร มีชลบุรี มีท่าตะเกียบช่างจิ๋วที่ซื้อเกียร์แล้วไปทำกันนะ แต
อ๋อ่
คร่าวๆผมจำไม่ได้ว่าสองหรือสามหมื่นน่าทำ
ได้ยินว่าบางคนว่าสามหมื่นห้า
เออใช่
เขาแปลง
สามหมื่นห้าก็ไม่แพง
ถ้าถ้าเดิมๆเหรอมันมันใช้ไม่ดีเหรอ
ถ้ารวมดีเลย์รวมอะไร ใช้ดี แต่แปลงคนไม่ชอบไง เรื่องไฟฟ้าเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถามว่ามันดีไหมมันดีอยู่แล้ว แต่ว่าไปแปลงเพื่อที่ว่าให้เป็นสายแล้วมันยิงมันง่ายไง มันก็ตัดระบบไฟฟ้าตรงคันเกียร์ออก ไอเกียร์ก็เกียร์เดิมแต่ว่าเปลี่ยนฝาเปลี่ยนดีเลย์เอา
อ๋อ
ข้างบนมันก็คือตัดเรื่องไฟฟ้าออกไม่ต้องเป็นออโต้แล้วเป็นธรรมดาแต่ว่ายิงเอาแปลงเป็นธรรมดายิงเอาแต่ออโต้ก็คือ
แล้วเฟืองมันต่างกันไหมเฟืองธรรมดากับออโต้ ชุดเฟืองเกียร์มันอะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ฝาบนก็ใส่ก็ได้ก็เอาฝาบนธรรมดาแหละไปแปลง ไปแปลงฝาออโต้เปิดมาก็เหมือนกันนะ
อ๋อ
ราวข้างบนไอ้นั่นมันเป็นสี่ช่องใช่ไหมแต่อันนี่มันจะแยกยิงสองราว เปิดมามันจะมีแค่ สามเกียร์ ออโต้อะแต่ว่ามันต้องยิงช่วยเอาสลับราว
ย้ายเบาๆไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ฮัลโหลครับ
นี่ครับ
ครับ
อ่ะฟังนะครับ ออโต้ก็น่าเล่นครับออโต้น่าเล่นราคาพอกันนะตอนนี้ อ่ะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหายากนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ราคาเริ่มดีดดีดมากแล้วครับเจอกันครับใครสนใจก็มาติดต่อได้ครับนี่ ห้าสิบห้าครับสิบล้อครับ เอาเดียวเจอกันครับสวัสดีครับ